ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
ชาวสวนเดือดค่ะมันสำปะหลังเขมรสามล้านตันเน่าล้นโกดังนายทุนขายชาตินำเข้าไทยส่อเจอม็อบไล่ตะเพิดค่ะ ชาวสวนเดือดจัดค่ะมันสำปะหลังเขมรสามล้านตันเน่าล้นโกดังราคาตกวูบแต่นายทุนขายชาติโผล่อุ้มนำเข้าไทยอ้อมชายแดนลาวส่อเจอม็อบไล่ตะเพิดเดือดค่ะ จากกรณีสถานการณ์มันสำปะหลังเขมรค่ะที่ตกค้างเกิดจากมาตรการปิดด่านชายแดนไทยกัมพูชาค่ะทำให้ผลผลิตกว่า หนึ่งถึงสาม ล้านตันส่งออกไม่ได้และเน่าเสียในโกดังกัมพูชาส่งผลให้ราคามันในกัมพูชาค่ะดิ่งเหวเหลือกิโลกรัมละสามสตางค์เท่านั้นค่ะในขณะที่เกษตรกรไทยค่ะได้รับอานิสงส์ราคาขยับขึ้นชั่วคราวจากการนำเข้าที่ลดลงนั่นเองค่ะโดยมันสำปะหลังเขมรตกค้างได้รับผลกระทบหนักจากการส่งออกไม่ได้คาดการความเสียหายสูงค่ะเกิดจากคำสั่งปิดด่านชายแดนของไทยทำให้ผู้ประกอบการไม่สามารถนำเข้ามันสำปะหลังได้ตามปกติทำให้มันสำปะหลังตกค้างและเน่าเสียในโกดังจำนวนมหาศาลซึ่งเกษตรกรกัมพูชาประสบปัญหาขาดทุนอย่างหนักส่วนผลกระทบฝั่งไทยก็คือทำให้เกษตรกรเราได้รับประโยชน์จากราคามันสำปะหลังในไทยที่ปรับตัวสูงขึ้นค่ะเนื่องจากลดการสวมสิทธิ์และการนำเข้าจากกัมพูชาแต่ในภาคโรงงานอุตสาหกรรมอาจได้รับผลกระทบจากวัตถุดิบนำเข้าไม่เพียงพอนั่นเองค่ะจนล่าสุดเมื่อวานนี้ค่ะ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะมีรายงานว่าชาวบ้านชายแดนผวาค่ะกระแสลักลอบขนมันสำปะหลังข้ามชาติจากกัมพูชาอ้อมลาวเข้าไทยทำราคาตกวูบนะซึ่งเกษตรกรไทยพังซ้ำวอนนายทุนโรงแป้งหยุดฉวยโอกาสแนะไปตั้งอยู่เขมรค่ะซึ่งเกิดกระแสในโลกออนไลน์ค่ะที่มีการเผยแพร่คลิปแล้วก็ภาพรถบรรทุกจำนวนมากอ้างว่าเป็นการขนมันสำปะหลังจากประเทศกัมพูชาลักลอบเข้ามาในประเทศไทยโดยอ้อมผ่านแนวชายแดนสปป.ลาวสร้างความกังวลให้กับประชาชนตามแนวชายแดนอย่างกว้างขวางโดยเฉพาะในช่วงที่ด่านชายแดนไทยกัมพูชามีมาตรการควบคุมเข้มงวดส่งผลให้ราคามันสำปะหลังในประเทศขยับตัวดีขึ้นเคยสูงถึงกิโลกรัมละประมาณสามบาทหลังก่อนหน้าช่วงเปิดด่านราคาหนึ่งบาทยี่สิบห้าสตางค์เท่านั้นค่ะโดยชาวบ้านในพื้นที่ชายแดนภาคอีสานรายหนึ่งเปิดเผยว่าแม้ทางการจะมีการประกาศปิดด่านและคุมเข้มการนำเข้าสินค้าเกษตรค่ะแต่ก็ยังพบความเคลื่อนไหวของขบวนรถบรรทุกมันสำปะหลังจำนวนมากซึ่งถ้าปล่อยให้มีการลักลอบนำเข้ามาแบบนี้ต่อไปราคามันสำปะหลังที่ชาวบ้านกำลังพอมีความหวังเนี่ยอาจถูกกดลงอีกเหมือนเดิมค่ะชาวบ้านยอมรับว่าไม่สบายใจกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นและก็เรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบอย่างจริงจังทั้งด่านศุลกากรทหารและฝ่ายปกครองค่ะ เพื่อป้องกันการลักลอบนำเข้าสินค้าเกษตรจากต่างประเทศ ซึ่งอาจกระทบต่อเกษตรกรไทยโดยตรง ขณะเดียวกันค่ะเสียงสะท้อนในโซเชียลค่ะยังพุ่งเป้าไปที่กลุ่มนายทุนและโรงแป้งมันรายใหญ่ค่ะเป็นผู้มีอิทธิพลบางแห่งนะคะขอให้เห็นแก่ประเทศชาติและเกษตรกรไทย อย่าฉวยโอกาสหาประโยชน์จากมันสำปะหลังราคาถูกจากต่างประเทศ พร้อมย้ำให้ตระหนักถึงความเสียสละของเจ้าหน้าที่และทหารที่ปฏิบัติหน้าที่ดูแลชายแดนด้วย อย่าเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนบนความลำบากของเพื่อนร่วมชาติค่ะ ถ้าอยากได้ของถูกก็ไปตั้งโรงงานฝั่งนู้น ไม่ใช่มากดราคาชาวบ้านในประเทศตัวเอง แหล่งข่าวประชาชนรายหนึ่งกล่าวว่าพร้อมฝากถึงรัฐบาลค่ะให้เร่งจัดการปัญหานี้อย่างเป็นรูปธรรมก่อนความเดือดร้อนจะลุกลามไปทั่วทั้งระบบเกษตรมันสำปะหลังทั่วประเทศ อย่างที่เคยเป็นมาอยู่ตลอดหลายปีก่อนที่จะมีการปิดด่านไทยกัมพูชาค่ะ
จับตาสถานการณ์โลก เท่าทันทุกเหตุการณ์ สู่การเตรียมรับมือ
ปัญหาที่คาใจของคนไทยในขณะนี้ก็คือนะครับว่าถ้าไทยรบกับกัมพูชาครั้งใหม่นี้ครับจะเป็นชนวนให้เกิดสงครามโลกครั้งที่สามหรือไม่ครับย่อมขึ้นอยู่กับปัจจัยสามข้อด้วยกันนะครับสำหรับข้อที่หนึ่งนะครับถ้ารบกันนานเกินไปนับเดือนหรือว่ามากกว่าสามเดือนขึ้นไปนี่ครับทั้งสองฝ่ายต้องหาทางระดมอาวุธหรือปัจจัยอื่นมาต่อสู้กันซึ่งโอกาสที่จะบานปลายกลายเป็นชนวนสงครามโลกครั้งที่สามก็มีความเป็นไปได้นะครับส่วนข้อที่สองนะครับความรุนแรงในการรบถ้าทั้งสองฝ่ายต่างใช้อาวุธเข้าต่อสู้กันอย่างรุนแรงความสูญเสียจะมีมากขึ้นนะครับก็จะทำให้ส่งผลกระทบต่อเวทีโลกหรือทำให้นานาชาติเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแม้กระทั่งประเทศข้างเคียงก็เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมากขึ้นและข้อที่สามนะครับคือมหาอำนาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องมากน้อยแค่ไหนข้อนี้สำคัญเพราะว่ามหาอำนาจนั้นกำลังแข่งขันกันหามิตรความได้เปรียบท่านในแง่ยุทธศาสตร์ยุทธวิธีและช่องทางความได้เปรียบอื่นดังนั้นทุกประเทศจะเร่งรีบหรือหาโอกาสเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแทรกแซงทันทีถ้ามีสงครามเกิดขึ้นระหว่างไทยกับกัมพูชาเพราะสงครามคือภัยที่ทุกคนทุกวัยทั้งชุมชนสถานศึกษาห้องสมุดไม่ควรมองข้ามวันนี้สำคัญที่สุด
หนังสือเล่มนี้อาจเปลี่ยนอนาคตของใครบางคน ส่งต่อไปยังห้องสมุดโรงเรียน หรือชุมชนที่ยังขาดแคลน คุณได้อ่านเด็กๆ ได้โอกาสจุดชนวน สงครามนิวเคลียร์ World War Three โดยนาวาอากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยาน ชื่นฤทัยในธรรม โปรโมชั่นพิเศษ หนังสือ สิบห้า เล่ม เพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เฉลี่ยเล่มละ หนึ่งร้อยสามสิบสอง บาทเท่านั้น พิเศษ ส่งฟรีถึงโรงเรียนหรือห้องสมุด
และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ